สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูขั้นตอนการทำ ฝาสูบ แบบใช้การอัดบ่ากับ ไม่อัด ใช้การตอก บ่าวาล์วลงไปครับ เหตุผลที่ทางเราไม่ตอก เพราะมันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ ลูกค้าดูที่เมจิกผมติ๊กไว้ เป็นรอยแตกวิ่งแบบนี้เลยครับ ทั้งไอดีทั้งไอเสียเลย ป้ายไหมครับ แตก พอร์ตรั่วยิ่งความร้อนเยอะ ยิ่งรั่วเยอะครับ อลูมิเนียมขยาย เหตุผลที่แตกก็เพราะว่าการตอก โดยที่ ข้างหลังมันเป็นอย่างนี้ครับ มันถึงได้แตก ข้างหลังมัน เป็นพื้นที่ที่มีช่องว่าง การที่เราตอก ทำให้แตกครับ ทางเราถึงเลือกใช้การอัดบ่าด้วยไฮดรอลิก ทุกอย่างจะลงตัว ดีกว่าครับ ผมอัดทุกตัวครับ ฝาสูบ ไม่ต้องกลัวแตก ฝานี้หลอดตรง ฝาเทียมก็อันนี้ นี่ครับเหตุผลง่ายๆเลย ที่เราใช้เครื่องอัดบ่า อย่างนี้ถ้าซ่อมก็ต้องรื้อใหม่ทั้งหมดครับ รื้อบูชรื้อบ่ารื้อทุกอย่างเลย ฝากไว้ ด้วยครับเรื่องนี้ ในการที่จะเลือกทำฝาสูบ ของแต่ละที่ ไม่เหมือนกันเลยครับแต่ละที่ โอเคนะครับสวัสดีครับ